ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม หยวนชิงหลิงเติบโตขึ้นมาในยุคสมัยที่สงบสุขและเจริญแล้วแต่เพราะมาอยู่ที่ราชวงศ์เป่ยถังนานหลายปีแล้วนางก็รู้ว่าเรื่องบางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาตินางไม่สามารถทำตัวเป็นพระแม่มารีได้ การคงอยู่ของประเทศชาติคือความรับผิดชอบของทุกคนนี่ไม่ใช่คำขวัญอะไรทั้งนั้นแต่เป็นจิตวิญญาณอันสูงส่งที่ต้องแลกด้วยเลือดและชีวิตเพื่อให้ได้มา พรุ่งนี้ต้องจัดการเรื่องฉู่หมิงหยาง ดังนั้นอยู่เหวินเฮาจึงพูดว่าอุดอู้อยู่แต่ในบ้านจนเบื่อมาหลายวันแล้ววันพรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าออกไปพักผ่อนเสียหน่อยไปกันแค่เราสองคนดีหรือไม่ จะไปไหนรึอันที่จริงหยวนชิงหลิงอะไรอาวรณ์อยากจะไปทะเลสาบจิ้งสักครั้งแต่ถ้าไปทะเลสาบจิ้งก็ต้องพาซาลาเปาไปด้วย ยังไม่ได้กำหนดหรอกว่าจะไปที่ไหนแค่ออกไปเที่ยวแต่อยู่ค้างได้เพียงคืนเดียวนะวันมะรืนต้องรีบกลับมา ดังนั้นเลยไปทะเลสาบจิ้งไม่ได้อยู่เหวินเฮาก็รู้ความคิดของนางเช่นกันทะเลสาบจิ้งเป็นความอาลัยอาวรณ์ของนางมาโดยตลอด เพราะนั่นเป็นหนทางกลับบ้านของนาง อันที่จริงแล้วสิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือสำหรับหยวนชิงหลิง ทะเลสาบจิ้งแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงหนทางกลับบ้านแต่ยังเป็นหนทางที่จะช่วยให้นางมีชีวิตอยู่ต่อไปด้วยคำพูดของฟางหวูติดตรึงอยู่ในใจนางเสมอการที่ฟางหวูให้ความสนใจการสแกนสมองเป็นอย่างมาก นั่นแปลว่าต้องมีการตรวจพบสิ่งผิดปกติบางอย่างแน่ ไปทะเลสาบจิ้งไม่ได้หยวนชิงหลิงจึงพูดว่าในเมื่อมีเวลาแค่วันเดียวเช่นนั้นพวกเราไปเดินเล่นรอบๆชานเมืองเมืองหลวงกันหรือไม่ก็ไปแหล่งการเกษตรดีหรือไม่ แหล่งการเกษตร ถูกต้องหมู่บ้านการเกษตรของราชวงศ์เป่ยถังข้าอยู่ที่นี่มานานแล้วดูเหมือนว่าจะยังไม่เคยได้สัมผัสชีวิตของคนในพื้นที่ชนบทที่ทำการเกษตรจริงๆมาก่อนเลยหยวนชิงหลิงพูดแบบไม่จริงจังนักแต่ขณะที่พูดอย่างนั้นในใจกลับเต็มไปด้วยความคาดหวังจริง ฮ่าฮ่า อยู่เหวินเฮายิ้มไปหมู่บ้านการเกษตรไม่ใช่เรื่องง่าย ฮ่าฮ่าหรอกรึในเมืองหลวงก็มีหมู่บ้านการเกษตรไม่จำเป็นต้องออกจากเมืองหลวงหรอก ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลย พรุ่งนี้เราก็ออกเดินทางกันเถอะ การได้ออกไปเที่ยวด้วยกันตามลำพังกับเขา ทิ้งความวุ่นวายทุกอย่างไว้ที่นี่เป็นเรื่องที่นางคาดหวังรอคอยมาโดยตลอด เมื่อเห็นความสุขในแววตาของหยวนชิงหลิง อยู่เหวินเฮาก็รู้สึกว่าตัวเองติดค้างนางมากมายเหลือเกินเข้าไปสวมกอดนางเอาไว้ในอ้อมแขนอีกครั้งประทับริมฝีปากบนเรือนผมเงางามของนางเบา ฮ่าฮ่า หลังจากใช้เวลาร่วมกันมาห้าปีนอกจากตอนที่เขาไปเข้าร่วมรบในแนวหน้าก็เหมือนว่าพวกเขาจะอยู่ด้วยกันแทบจะทั้งวันทั้งคืนเขาไม่สามารถจินตนาการได้จริงๆว่าถ้าจู่ๆวันหนึ่งหยวนชิงหลิงหายไปจากชีวิตเขาถึงตอนนั้นเขาจะทำอย่างไรดี ทันใดนั้นเขาก็ปล่อยนางดวงตาเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นทำไมเราไม่ไปให้เร็วขึ้นสักหน่อยล่ะ ตอนนี้เลยหรือหยวนชิงหลิงตกตะลึงแต่ตอนนี้มันใกล้จะค่ำแล้วนะ พวกเราเช่าเรือนางโลมสักลำออกจากทะเลสาบเราไปพายเรือในทะเลสาบเล่นกันก่อนรอถึงพรุ่งนี้เช้าเราค่อยขี่ม้าเข้าไปในเขตชนบท อยู่เหวินเฮายิ่งพูดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้นจูบที่แก้มนางคิ้วยกสูงอย่างมีความสุข รอยยิ้มที่ผ่อนคลายสบายอารมณ์เช่นนี้ไม่ปรากฏบนใบหน้าของเจ้าห้ามานานมากแล้วหยวนชิงหลิงรู้สึกเจ็บแปลบในใจยกยิ้มให้เขาน้อยๆดี แอบหนีออกไปโดยไม่บอกลูกๆทั้งสองคนดูเหมือนจะทิ้งความกังวลวุ่นวายทั้งหลายแล้วย่องออกไปกันแบบเงียบๆ แต่เมื่อพวกเขาขี่ม้าอยู่บนท้องถนนหยวนชิงหลิงกลับรู้สึกว่าสิ่งที่เรียกว่าการย่องออกมาแบบเงียบๆนี้ก็เป็นได้แค่ภาพลวงตาเท่านั้นที่ด้านหลังพวกเขายังมีคนมากมายที่ติดตามมาด้วยอย่างลับ ฮ่าฮ่า แต่ก็ไม่สนแล้วดีกว่าได้ออกไปเที่ยวกับเขาแบบนี้สักครั้งไม่ว่าเรื่องอะไรก็ลืมมันได้ทั้งนั้นทำเหมือนว่าคนข้างหลังพวกนั้นไม่มีตัวตนอยู่ก็แล้วกัน ในตอนที่เจ้าห้าทำหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์หยวนชิงหลิงมองดูเขาแล้วในใจก็แอบสัมผัสได้ว่ายิ่งนับวันเขาก็ยิ่งมีความงามสง่าของผู้ดำรงตำแหน่งรัชทายาทมากขึ้นเรื่อยๆแล้วบรรยากาศอันราบเรียยบกับนิสัยประมาทเลินเล่อได้หายไปเริ่มมีท่าทางสมฐานะของผู้สืบเชื้อสายแห่งขัตติยะซึ่งดูได้จากทุกอิริยาบถที่เขาแสดงออกมาให้เห็น ส่วนนางกลับไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมมากมายอะไรเลย มาถึงริมทะเลสาบที่นี่ยังคงคึกคักอยู่มีบรรดานักวิชาการและผู้มีความสามารถทางวรรณกรรมมากมายมาเช่าเรือนางลมแล้วก็ยังมีพวกพ่อค้าหาบเร่ต่างๆเบียดเสียดกันอย่างกับข้างแสงไฟสว่างสว่างส่องให้ทะเลสาบเป็นประกายพร่างพราวราวกับค่ำคืนที่มีดวงดาวลอยอยู่เต็มท้องฟ้า ถ้ายอมจ่ายก็ง่ายที่จะเช่าเรือนางโลม ตัวเรือนั้นมีขนาดเล็กแต่ตกแต่งได้หรูหรามากนานๆจะได้ออกมาทั้งทีอยู่เหวินเฮาจึงไม่ขี้เหนียวเงินทองยอมควักเงินห้าตำลึงในหนึ่งคืนจ่ายออกไปแบบไม่นึกเสียดายแม้แต่น้อย หลังจากที่เจ้าของเรือกับผู้ช่วยลูกเรือช่วยกันพายเรือก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากฝั่งอยู่เหวินเฮามีท่าทีอยากเล่นสนุกมากถึงขั้นลงไปนอนคว่ำอยู่บนกราบเรือแล้วมองลงไปในน้ำมีปลาหรือไม่ เขากวนผิวน้ำในทะเลสาบใบไม้ที่ร่วงหล่นอยู่บนนั้นบางส่วนก็ลอยกระเพื่อมไปมาหมุนไปรอบๆปลายนิ้วของเขาเขาแกว่งมือกวนผิวน้ำอีกครั้งแล้วเงยหน้าขึ้นมายิ้มใส่หยวนชิงหลิงอย่างร่าเริง วัยหนุ่มสาวนี่แหละถึงจะเป็นช่วงเวลาที่งดงามที่สุด นางรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เห็นเขาเป็นแบบนี้มานานมากแล้ว นางเม้มปากแล้วยิ้มน้อยๆเจ้าห้าพลันเอนตัวเข้ามาแนบริมฝีปากที่เต็มไปด้วยท่วงท่าความเป็นชายบททับลงบนริมฝีปากของนางหยวนชิงหลิงยื่นมือออกไปผลักอย่างรวดเร็วมีคนอยู่นะ แต่อยู่เหวินเฮาก็ไม่ได้จูบนางอีกแค่กอดนางไว้เงียบๆแล้วมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวอย่าว่าแต่เจ้าหยวนเลย แม้แต่เขาเองก็ไม่ได้รู้สึกผ่อนคลายแบบนี้มานานมากแล้วเหมือนกัน ตกลงกันแล้วว่าต้องทำสมองให้ว่างไม่ควรคิดเรื่องจุกจิกกวนใจอะไรในตอนนี้ทั้งนั้น หยวนชิงหลิงยิ้มแล้วพูดว่าข้าโดนตัวต่อต่อยเสียที่ไหนล่ะเป็นเจ้าเองต่างหากที่คิดร้ายกับข้าทำร้ายข้าไม่สำเร็จยังโดนเองเสียด้วยสมน้ำหน้าแล้ว สมน้ำหน้าหยวนชิงหลิงหัวเราะพลางสมน้ำหน้าอีกครั้งแต่กลับเอียงหน้ามองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนปลายนิ้วปัดไล้ผ่านแก้มของเขาเบาๆแต่พอมานึกถึงใบหน้าของเจ้าในตอนนั้นข้ากลับรู้สึกปวดใจนัก เมื่อเห็นขอบตาเขาแดงเรื่อหัวใจของหยวนชิงหลิงก็หน่วงขึ้นมาอีกไม่หรอก ตลอดเส้นทางนี้แม้ว่าจะทั้งลำบากทั้งอันตรายแต่ก็มีวันเวลาที่มีความสุขมากกว่าความทุกข์อยู่นะ คำพูดเหล่านี้ถ้ามันอยู่บนอินเทอร์เน็ตในโลกสมัยใหม่มันสามารถเรียกได้ว่าเป็นประโยคที่พูดแบบชุ่ยๆอย่างขอไปทีแต่เมื่อพูดออกมาจากปากของคนตรงๆแบบเจ้าห้ามันจึงเป็นอะไรที่ชวนให้ใจสั่นสะท้านได้จริง ฮ่าฮ่า มือของเขากดลงบนริมฝีปากของนางชาติหน้า เราก็จะอยู่ด้วยกันอีก ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ ภรรยาเจ้าของเรือทำอาหารค่ำ แล้วเดินย่องอย่างช้าๆเข้ามาเชิญทั้งสองคนไปกินข้าว ภรรยาเจ้าของเรืออายุราวๆสามสิบกว่าๆหาเลี้ยงชีพกับแม่น้ำมานานจึงคุ้นเคยกับการเดินบนพื้นเรือที่สั่นโคลงเคลงร่างกายของนางโอนเอ็นเล็กน้อยแล้วเพราะส่วนใหญ่นางจะเริ่มลงทะเลสาบตอนกลางคืนนอนหลับในช่วงกลางวัน ดังนั้นผิวของนางจึงขาวมาก ภรรยาเจ้าของเรือมือไม้คล่องแคล่วทำอาหารมาให้สองสามอย่างมีหมูเส้นผัดปลาย่างหน่อไม้ผัดและจ๊กปรุงสดนิ้วมือของหยู่เหวินเฮ่าขยับพร้อมคืนนี้เขายังไม่ได้กินข้าวตอนนี้จึงรู้สึกหิวขึ้นมาแล้วไปดึงตัวหยวนชิงหลิงมานั่งลงพูดชมภรรยาเจ้าของเรือว่ากลิ่นหอมยวนใจรสชาติต้องดีมากแน่ ภรรยาเจ้าของเรือก็คุ้นเคยกับการต้อนรับขับสู้ผู้คนเช่นกัน แต่เมื่อเห็นว่าคุณชายท่านนี้หน้าตาหล่อเหลาพิสุทธิ์ดั่งหยกเนื้อดีถูกเขาพูดชมเช่นนี้ก็หน้าแดงระเรื่อด้วยความเขินอายโบกไม้โบกมือเป็นพลวันแค่อาหารหยาบๆหวังว่าคุณชายกับฮูหยินจะไม่รังเกียจก็พอแล้วเจ้ากะ นั่งกินด้วยกันดีหรือไม่หยวนชิงหลิงเชื้อเชิญ ภรรยาเจ้าของเรือโบกมือเป็นระวิงไม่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 กินด้วยหรอกของพวกเรามี หลังจากที่นางพูดจบ ก็รีบถอยห่างออกไปอย่างเขินอาย บนดาดฟ้ามีโคมไฟลมดวงหนึ่งถูกจุดไว้อาหารถูกจัดวางบนโต๊ะเตี้ยทั้งสองนั่งขัดสมาธิบนเบาะรองนั่งมองดูสายน้ำในทะเลสาบที่เป็นระลอกคลื่นกับเงาสะท้อนของดวงดาวในผืนน้ำช่างเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกอย่างสุดจะพรรณนา อาหารจานผัดนั้นอร่อยมากหน่อไม้ไม่แก่เหมาะกำลังดีทั้งสดและนุ่มมาก อยู่เหวินเฮาคีบให้หยวนชิงหลิงเยอะมากได้เห็นนางกินอย่างอร็ดอร่อยจนแก้มยุ้ยไปหมดก็รู้สึกมีความสุขอย่างยิ่งหยวนชิงหลิงกินไปพลางก็หันไปให้ความสนใจกับคู่สามีภรรยากับลูกเรือผู้ช่วยที่หยุดเพื่อกินข้าวอยู่อีกด้าน พวกเขานั่งล้อมวงกันตรงกลางมีหม้อใบหนึ่งตั้งอยู่แต่ละคนถือชามคนละใบกึ่งนั่งยองๆกึ่งชันเข่ากินข้าวไม่เห็นว่ากินอะไรแต่ดูท่าทางแล้วกินได้อย่างอร็ดอร่อยมากเจ้าของงอเรือคีบอาหารให้ภรรยาอย่างคล่องแคล่วการเคลื่อนไหวดูเป็นธรรมชาติมากเพราะความที่อยู่ด้วยกันมาหลายปีย่อมต้องเข้าใจกันและกันได้โดยปริยายนางชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรแน่นอนว่าเขาต้องรู้ดี ความรู้สึกที่เงียบสงบเช่นนี้ทำให้หยวนชิงหลิงรู้สึกประทับใจมาก จะอยากได้ใต้หล้าไปทำไมจะเป็นฮ่องเต้ไปทำไม ได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบไม่วุ่นวายแบบนี้ต่างหากที่วิเศษเหนือกว่าสิ่งอื่นใดทั้งหมด ตั้งแต่พวกเขาเป็นรัชทายาทองค์ปัจจุบันนานแค่ไหนแล้วที่พวกเขาไม่ได้นั่งกินข้าวด้วยกันดีๆแบบนี้พวกเขาต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยการคิดคำนวณแผนการนั่นนี่ทุกวี่วันความรุ่งเรืองความงดงามทั้งหลายล้วนสร้างจากเลือดเนื้อของใครหลายๆคนที่ต้องล้มตายราวสายฝนพวกเขาเหน็ดเหนื่อยมากจริง ฮ่าฮ่า พวกเขาแต่งงานกันมาห้าปีแล้วล้วนมีใจเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่เหวินเฮ่ามองไปยังทิศทางที่นางกำลังมองอยู่ในใจก็รู้ว่านางกำลังคิดอะไร จึงพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่าบางทีรอสักวันหนึ่งเราก็อาจจะเป็นแบบพวกเขาได้เหมือนกันนะซื้อเรือสักลำออกไปตกปลาทุกวันพอพลบค่ำก็ทำอาหารสดใหม่กินกันไม่ต้องเอาปัญหาอะไรมาให้กวนใจมีเพียงเจ้ากับข้าเท่านั้น ดีจริงหยวนชิงหลิงวางชามข้างขัวลงอย่างช้าๆการมีความหวังเป็นสิ่งดีแต่กลับช่างยาวไกลเหลือเกินเส้นทางในอนาคตของเขาเหมือนจะถูกกำหนดชัดแล้วตอนนี้เขาได้เป็นรัชทายาทแล้วไม่มีวันแยกออกจากหน้าที่นี้ได้อีกต่อไปรอให้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ก็น่ากลัวว่าจะยุ่งขึ้นกว่าตอนนี้อีกไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า เขาแกะก้างปลาให้นาง แล้วคีบไปจ่อที่ปากลองชิมดูสิสดมากเลยนะ หลังจากหยวนชิงหลิงกินเข้าไปก็รู้สึกถึงความสดขณะที่เคี้ยวเห็นว่าปลาตัวนี้ก็เป็นแค่ปลาตะเพียนธรรมดาแต่ทำไมถึงได้หวานอร่อยขนาดนี้ได้นะ นางกินเข้าไปอีกหลายคำก็เลิกคิ้วขึ้นสูงแล้วพูดว่ามันอร่อยมากจริงๆพวกนี้น่าจะเป็นอาหารสดในทะเลสาบสินะ น่าจะใช่นี่อาจไม่ใช่ปลาเลี้ยงเลยหวานอร่อยกว่ามากอยู่เหวินเฮาเห็นว่านางมีความสุขมาก จึงพูดหยอกเย้าว่าแค่ปลาที่รสชาติอร่อยตัวเดียว เจ้าก็มีความสุขขนาดนี้เชียวหรือหยวนข้อเรียกร้องของเจ้าต่ำไปหน่อยนะนี่ หยวนชิงหลิงมองเขานิ่งๆไม่ใช่แค่ปลาตัวนี้หรอกเป็นเพราะคืนนี้แสงดาวเหล่านี้ทะเลสาบแห่งนี้อาหารมื้อนี้แล้วก็คนสำคัญที่สุดก็คือเจ้าด้วย อยู่เหวินเฮาจ้องมองนางอย่างลึกซึ้งสิ่งที่เจ้าพูดในคืนนี้ทำให้ข้ารู้สึกหน่วงในใจยิ่งนัก สองคนมองประสานสายตากันครู่ใหญ่ได้เห็นความอ่อนโยนและรักใคร่จากก้นบึ้งดวงตาของเขาในใจหยวนชิงหลิงก็บังเกิดความปลื้มปริ่มยินดีอย่างไม่รู้จบ หลังกินมื้อค่ำเสร็จทั้งสองก็ไปนั่งเล่นบนหัวเรืออบกอดกันมองดูทะเลสาบอันพลุกพล่านมองจากฝั่งไปเรือนางโลมในทะเลสาบดูแน่นหนามาก แต่เมื่อนั่งดูจากตรงกลางถึงรู้ว่าพวกเขาถูกแยกออกจากกันด้วยระยะห่างที่ไกลกันพอสมควรไม่รบกวนซึ่งกันและกันซึ่งนับว่าต่างคนต่างได้รับความสงบที่น่าพอใจ ทั้งสองพูดคุยกันนานมากเริ่มตั้งแต่เรื่องของพวกเขาไปจนถึงเรื่องของลูกๆพูดถึงพ่อแม่ในยุคปัจจุบันกับฟางหวูพูดเรื่องท่านชายหงเย่พูดเรื่องจวินจู่จิ้งเหอกับอ๋องเว่ยหยวนชิงหลิงถึงได้รู้ว่าแขนของอ๋องเว่ยเชื่อมต่อกันแล้วทั้งสองคนกำลังอยู่ระหว่างเดินทางกลับมาเมืองหลวง เจ้าว่าพวกเขาสองคนจะลงเอยกันด้วยดีได้หรือไม่อยู่เหวินเฮาถาม ไม่รู้สิคงต้องขึ้นอยู่กับโชคชะตาบางทีพวกเขาอาจจะไม่ถึงกับต้องอยู่ด้วยกันก็ได้นะ ถ้าต้องแยกจากกัน ก็น่าเสียดายนักอยู่เหวินเฮาพูด แต่นี่เป็นเรื่องของพวกเขาสองคนคนนอกอย่างเขาก็ทำได้แค่พูดแสดงความเสียใจให้สองสามคำแต่ก็ไม่อาจเข้าไปแทรกแซงตามอำเภอใจได้ หลังจากที่ทั้งสองออกไปแล้วเซี่ยวหงเฉิงก็ไปที่คุกของกรมการพระนครเพื่อเจอหลินเซียว นางไม่คิดจะฆ่าเขาอีกต่อไปแล้วไม่ใช่ว่าไม่เกลียดเขาแต่นางรู้ว่าต้องใช้เวลาวางแผนนานมากขนาดไหนกว่าจะจับตัวหลินเซียวได้แล้วถ้าหากหลินเซียวไม่ตายมันจะมีประโยชน์มากกว่า ดังนั้นนางจึงตัดสินใจไม่ฆ่าหลินเซียว นางมีมิตรภาพอันแน่นแฟ้นที่เหมือนกับเป็นพี่น้องแท้ๆที่อยู่เหวินเฮาหยิบยื่นให้ทำไมยังต้องไปเฝ้าจมปลักอยู่กับการทรยศและการหลอกลวงของหลินเซียวด้วยล่ะ เมื่อมาถึงก่อนพลบค่ำอ๋องฉียังอยู่ในที่ทำการปกครองนอกจากอ๋องฉีลู่หยวนก็อยู่ที่นั่นด้วย นางไม่ได้พกกระบี่มาแต่กลับพกเหล้ามาแทน ลู่หยวนมาเพื่อนางหลินเซียวถูกจับ นางจะต้องมาแน่ติดแค่ว่าจะฆ่าหรือจะปล่อยเท่านั้นแต่ดูเหมือนเขาจะเดาผิดเสียแล้ว เซี่ยวหงเฉิงพูดว่าถ้าอย่างนั้นข้าไม่รบกวนพวกเจ้าแล้วดีกว่าขอท่านอ๋องส่งคนมานำทางข้าไปที่คุกหน่อยข้าจะไปคุยกับหลินเซียวสักครู่ อันที่จริงตระกูลลู่รักลูกชายของพวกเขามากความขัดแย้งที่ลู่หยวนเพียรพยายามก่อมาจนถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วแต่ทางเซี่ยวหงเฉิงก็ คนที่คลุกคลีอยู่ในวงการความรักความแค้นอย่างเขารู้ดีว่าเวลาที่ผู้หญิงไปหาผู้ชายแล้วยังยินดีแต่งหน้าไปให้เขาเห็นส่วนใหญ่คือฟันธงได้เลยว่านางยังมีเยื่อใยอยู่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ